ทองหยิบหยิบเงินหยิบทองค่ะ เม็ดขนุนหนุนนำค่ะ ทองหยอดเสริมเงินเสริมทองค่ะ ฝอยทองค่ะ ยั่งยืนยาวนานค่ะ ขนมถ้วยฟูเพื่อความเฟื่องฟูรุ่งโรจน์ค่ะ ชั้นยศถาบรรดาศักดิ์ค่ะ จ่ามงกุฎทองเอกเสน่ห์จันทร์ค่ะ จ่ามงกุฎค่ะ